โอ้
เราอยู่ในสวนแตงกันค่ะ ในที่สุดเขาก็ได้แตงโมลูกแรก ของที่นี่นะคะ ทุ่งอ่าวปีนี้ลูกแรกแตง
นี่ลูกใหญ่สุดเลยใช่ไหม
ลูกใหญ่ห้าโลกว่านั้น
ห้ากิโลห้ากิโล
แตงโมแก่จัด ว้าว วิธีเลือกแตงโมนะฮะ เราก็ต้องเลือกแบบว่าขั้วมันจะเล็กๆนะครับ
เม็ดเล็กๆ
สีมันออกจะเข้มๆนะครับ
เขาบอกว่าให้ดีด
และที่สำคัญคือฟังเสียงฮะ
เสียงแน่นๆเสียงแน่นๆอ่านี่
อ่า อ่าเสียงแน่นๆอ่ะ
อ่ะนี่พี่ตัดเองนะคะเพราะฉะนั้นลูกนี้ลูกแรกของเราเราจะผ่าเอง
ลุ้นลุ้นกันอยู่
ลุ้นลุ้นลุ้น
เราลุ้นกันอยู่นะคะอันนี้ต้องบอกว่ามาดูเองผ่าเองดูซิว่ารส
อ่า อ่า โอ้มันสดแท้ๆเลยฮะ
อยากกรี๊ดมากเลยแน่นมาก
อืมเอ้าลุ้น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 
ไม่ต้องลุ้นเลยรู้เลยว่าแดงมาก
เหรอว้าว
กรี๊ดเลยค่ะกรี๊ดเลย
ว้าว
ว้าว นี่ลูกนี้แก่จัดมากนะสวย หวานอร่อยกรอบด้วยที่สำคัญ นี่แรกลูกแรกของเราที่เราตัดเอง
หวานละมุนมากเลย
หวานเพราะคนป้อนหรือหวานเพราะแตงโมอร่อย
อืม เอาอีกเอาอีก
ไอ้อ้าม
อื ม
แตงโมของบ้านทุ่งอ้าวครับ นิยมปลูกกันทุกปีครับ
อ่า
การเรื่องการตลาดก็ ดีมากครับ ปลอดภัยเรื่องสารเคมีครับ
มาตอนเช้ามาลงติดๆกัน